กราบสวัสดีครับไอสัตว์มึงรีบไปปิดหลุมดำเลยนะมึงรีบไปปิดหลุมดำให้ไวเลยนะถ้ามึงไม่ปิดนะกูจะรถเคนถมดินไปถมนะไอสัตว์ นะแล้วก็มุงกันเต็มเลยไอ้เหี้ย กูซื้อไป42 82อัน84อัน เย็ดแม่เกือบ 20M อ่ะ M ละ45มึงคิดดูดิกูเห็นของมาใหม่กูเลยจัด โอ้โหไอ้เหี้ยทุเรศมากไอสัตว์บอกเลย มึงรีบไปปิดหลุมดำไปนะเอารถเคนไปถมก็ได้เอาใครอะไรโบกก็ได้มึงช่วยใครที่มันเจ๊งๆอ่ะไม่มีดวงอ่ะมึงช่วยกันเอาไปนั่งขี้ถมหลุมไปเลยนะไอสัตว์อย่าให้มันโผล่ขึ้นมานะ <laughs> แล้วมึงฟังกูดีๆ มึงให้มาทำพ่อมึงอะไรสัตว์เพชรกะลัดอ่ะ1กับ2กะลัดให้มาทำพ่อมา3กะลัดมา10อันและโอลิเอามาหาแม่เมื่อละ 5,000 กูซื้อได้ไอสัตว์ แลกกับ 200,000 เนี่ยให้เจ้าก้อนและกัมกัมยังพอคุยได้แต่มันเอาน้อยไปมา2อันน่ะนะ แล้วกูถามหน่อย นะ หมวกเห็ดอะนะหมวกเห็ด ใครโดนบ้าง กูได้เป็น10เลยสัตว์หมวกเห็ดเนี่ย <laughs> แล้วก็คอสดาวประเด็นเลยคอสดาวเนี่ยกูดีใจแคบลั่นเฮ้ยคอสดาว กูก็นึกว่าคอสดาวบอกออแต่ตรงออแต่ตัดออะไรหินแต่อะไรนะ ไปดูแล้วเย็ดแม่มึงไม่กระพริบไม่บินไม่ว่าไม่โดดเด่นกูไม่ว่า มึงบวกเอออเตตัสให้กูหน่อยได้ไหม ป้องกันอะไรให้กูหน่อยได้ไหมฮะมึงไม่บินไม่วิบไม่วับกูไม่ว่าเลยมึงเอาความที่ดีใจของกูเฮ้ยหมวกดาวเนี่ยมึงเอาของกูบอกไปหมดเลย แล้วไม่เท่าไหร่แล้วกูมาเฮหมวกหมีเฮ้หมวกหมีV6ไอสัตว์เอ้ย อันละ 300,000 เฮหาพ่อมึงอันละ 300,000 ใบเหลืองนี่คือเป็นคลังเลยนะ <laughs> ใบบัฟเหมือนกันมีเป็นคลังเลย ไอสัตว์กูฝากไว้ด้วยมึงรีบไปปิดหลุมดำเลยนะถ้าไม่ปิดกูจะปิดเองไอ้เหี้ยและไอ้พวกเหี้ยที่มันได้พวกลูกกงลูกแก้วเลยไปตั้งร้านขายของโชว์นั้นไอ้สัตว์มึงรีบไปตั้งไกลๆหน้ากูนะไอ้เหี้ยนะกูอิจฉาไอ้สัตว์ให้ไวเลย ให้ไวด้วย ฝากไว้เท่านี้เย็ดแม่เดี๋ยวกูจะปิดแม่งละไอ้สัตว์มึงช่วยหามึงช่วยใครก็ได้ช่วยหาสำนักงานให้กูทิ้งนะกูจะขี้ปลาบ้านมันไอ้สัตว์มึงใครก็ได้มีขี้ขอขี้หนักๆอ่ะตอนนี้กูท้องไม่ผูกตอนนี้กูท้องไม่ผูกขี้ไม่ค่อยเหลวเท่าไหร่ขอคนขี้เหลวผูกโบแล้วส่งไปรษณีย์มาหากูด้วยกูจะปาขี้สำนักงานมาไอ้สัตว์นะเย็ดแม่พูดแล้วกูหัวร้อนเลยเนี่ยอย่าลืมนะย้ำอย่าลืมหาที่อยู่สำนักงานมันให้กู แล้วใครที่ท้องเสียอยู่อ่ะมึงขี้ใส่ถุงแล้วมัดปากถุงส่งอีเบสมาให้กูแล้วถ้าถามพนักงานถามว่าอะไรอ๋อทุเรียนเปียกบอกอย่างนี้ทุเรียนบดนะไม่ต้องบอกเขาว่าขี้นะฝากทุเรียนบดมาหากูหน่อยเดี๋ยวกูส่งเลขมันไอ้เลขที่บ้านให้ขอเฉพาะคนท้องเสียนะขอแบบว่าปลาดิคือแปะไปเลยแบบว่าแปะเลยอ่ะมันล้างออกไม่ได้มันต้องเอามือขัดออกขัดออกก็ขยี้อ่ะขอท้องเสียนะแม่ติดพริกขอแบบท้องเสียเหลืองแม้นแบบ ขอแบบคนที่ท้องเสียของกูมันท้องไม่ผูกของกูท้องผูกขี้มันก้อนใหญ่มันดูเป็นขี้หน่อยแบบขอแบบขี้เสร็จแล้วผูกให้ดีเลยนะเอา2ชั้นพอสองสามชั้นน่ะแล้วใส่กล่อง ใส่โหลก็ได้นะไอ้โหลไม่ได้แล้วแตกนะมัดดีๆนะไปรษณีย์ไม่ค่อยดีไทยไปรษณีย์ไทยไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้มัดเสร็จปุ๊บส่งมาหากูเลยแล้วก็ถามว่ากินอะไรน้องอ๋อทุเรียนบดนะ กูจะขี้เปียกเนี่ยกูจะขี้แห้งกูจะขี้เหลวขี้เปียกเนี่ยไอสัตว์ไปปาหน้ามันกูจะ ขี้เปียกไอสัตว์ขี้เหลวๆเนี่ยกูจะไปปาใส่บ้านมันไอสัตว์เย็ดแม่เจ๊งทุกอย่างไอ้เหี้ย หวัดดี